ครับ ก็น่าแปลกนะฮะ ผมฟังอย่างนี้มานานนะ พูดง่ายๆ มันเริ่มมีความหมายมากขึ้นนะฮะ มันเหมือนกับว่า คือผมเข้าไปฟัง ถ้าใครเคยไปรับเสด็จนะ ใครเคยไปรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 นะ หรือในหลวงรัชกาลที่ 10 พระบรมสานุวงศ์ จะมีคนนำหน้าใช่ไหม จะมีคนนำหน้า จะเอาแขนทั้ง 10 คนเนี่ย จะเอาแขนทั้ง 10 นิ้วประกบกันนำหน้านะ แล้วนิ้ว ฝ่านิ้ว นิ้วทั้งห้า ทั้งสองข้าง จะมีการขยับเขยื้อน บางแขน แขนบางขวานั้นอาจจะยืดตรง บางแขนนั้นเหมือนกำมือ ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร นิ้วมือ พระวรกายของพระองค์ท่านนะ ถ้าพูดเป็นภาษาคำ ภาษาแบบเราเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้เรียน เหมือนพระองค์ท่าน เหมือนถ้าแปลเป็นภาษาบ้านเรา พระองค์ท่านทักทายเรา ทักทายประสบกนิกร ทักทายทุกคน ประชาชนชาวไทย แต่มีคลื่นบางอย่างนั้นนะฮะ เป็นเหมือนคลื่นไฟฟ้า เหมือนเป็นคุณงามความดี ผู้ที่จงรักภักดี การเลื่อมใสศรัทธา หรือสิ่งที่บริสุทธิ์ ที่อยากให้เรานั้นมีกินมีใช้ เคารพศรัทธา ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ความสงบสุขต่างๆ ผมได้รับคลื่นนั้นนานแล้ว แต่ผมได้ยินเมื่อปี 2559 หลังจากที่ผมได้ยิน ผมจะได้ยินการสื่อสารกันภายใน คล้ายๆ กับว่าเหมือนการควบคุม หรือเป็นการสั่งการเฉพาะกลุ่ม เฉพาะภายในของพระองค์พระบรมสานุวงศ์ โดยประชาชนจะได้ยินอีกรูปแบบหนึ่ง แต่พระองค์ท่านจะเป็นคลื่นชั้นใน เหมือนจะต้องแยกในการฟัง เมื่อผมได้ยิน นี่ พยายาม เฮ้ย มันแปลกๆ นะ พอเอามาเทียบ ณ ครั้งที่ผมไม่ได้ยิน ก็เปรียบเสมือน ณ ครั้งที่ผมนั้น ตั้งแต่อายุก่อน 1 ปี ตอนนี้ 32 ปี ก็มีบางสิ่งคือตรงทุกอย่างแหละ เหมือนกับเราเก็บเกี่ยวองค์ความรู้หรือว่าอะไรบางอย่าง ก็แปลกดีครับ ได้ยิน